ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการใหม่ของ Good Time Daily ของเราก็คือ Good Time Game นะครับอ่าวันนี้เรามีอ่าแขกทั้งสองท่านนะครับมาร่วมเล่นเกมกันก็คือคุณแก้วและคุณเจ๋ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบอลคุณแก้วและคุณผู้ชมนะครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ครับผมอ่าก็ไอเดียของเรานะครับที่ได้คุยกันนะเราก็อยากจะจัดเกมที่ให้ความรู้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็เลยจัดมาเป็นเกมโชว์นะในการตอบคำถามวันนี้ก็อยากจะชวนนะทุกคนมาร่วมเล่นเกมไปพร้อมกันกับเรานะครับรับรองว่าได้ความรู้และสนุกอย่างแน่นอนเลยนะแต่ว่าเราเล่นเกมแล้วเนี่ยเรามีคนชนะและคนแพ้อาเราก็เลยมีกติกาง่ายๆนิดหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับ อ่าก็คือคนแพ้เนี่ยจะต้องกินน้ำหนึ่งแก้วเต็ม
อืม
อา ได้ค่ะ เตรียมมาแล้ว
เตรียมกันมาหรือยังครับ
เตรียมมาแล้ว นี่ นี่อด
เตรียมมาแล้ว <chuckles> โอเค
นี่หยุดกินน้ำมาประมาณสอง ชั่วโมงแล้วนะ เตรียมตัวกินเต็มที่
<chuckles> แอบกินก่อนได้ไหมนิดนึง
เออวันนี้วันนี้น่าจะมีคนคอแห้งนะครับคอแห้งอาเออก็เรามาดูกันครับส่วนคนชนะนี่เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะได้รางวัลอะไรนี
<chuckles>
เดี๋ยวคนช่นะคุณทอ คุณบอลบอกว่าจะให้ทองคนละบาทนะคะคุณเจ
ครับ
เรา เรามาแท็กทีมกันไหม
โอเคครับ
ได้มาแล้วเอามาแบ่งครึ่งกัน
ได้ครับได้
<chuckles>
โอเคตามนั้นครับ
อาแต่แต่ช่วงนี้ราคาทองลงพอดีเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรยอม
อืม
ขอให้ได้เถอะ
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
ครับอันนี้เราก็ลองลองจัดทำเป็นโมเดลเล่นเกมกันก่อน ต่อไปในอนาคตเราอยากจะเชิญท่านผู้ชมเนาะเอ่อคนที่ติดตาม Good Time Daily ของพวกเรานะครับมาร่วมเล่นเกมด้วย แล้วเราก็จะไปหาของรางวัลนะมามอบให้ด้วยนะครับอืม
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เรียกว่ามา
อาโอเคครับวันนี้
ทดสอบกันเรื่องความรู้ของการลงทุนเนาะ เริ่ม เริ่มจากหุ้นก่อนว่าเรามีความรู้เรื่องหุ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ สนุกไปด้วยกัน ใครดูก็ทำตามพวกเราเล่นด้วยกันเลยเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับเราเน้นเน้นสนุกไว้ก่อนนะ
อ่า
อาคำถามไม่ยากครับ
แต่ถ้าตอบผิดอย่าซ้ำเติมนะถ้าตอบผิดอย่าซ้ำเติมนะฮะ <chuckles>
เอาไว้แซวกันได้นะครับ
เอาแบบเบาๆ
อ่าเอาไว้แซว
อา
เนาะ
กันนะ
<chuckles>
อืมอืมอืมมาเลยครับคำถามข้อแรกแต่ละข้อเราจะจับเวลาไว้ยี่สิบนาทีด้วยกันนะครับแล้วก็จะขอให้ผู้ร่วมแข่งขันเนี่ยเขียนคำตอบลงไปพอครบเวลากำหนดยี่สิบนาทีก็ให้โชว์
เดี๋ยว ๆนาทีหรือวิคะ
นะฮะคำตอบขึ้นมา
นาทีหรือวิ
วินาที
วินาทีใช่ไหมอืม
อา
วินาทีนะครับยี่สิบวินาทีนะครับ
โอเค
ไปกันที่ข้อแรกกันเลยครับทุกคนเห็นรูปแล้วนะว่านี่คือนักลงทุนชั้นนำของโลกนะครับนักลงทุนท่านนี้คือใคร
ยากมากอะข้อเนี้ย
ยากใช่ไหมฮะกอไก่เบนเกรแฮมขอไข่ฟิลิปฟิชเชอร์คอควายปีเตอร์ลินช์งองูวอร์เรนบัฟเฟตต์เขียนคำตอบลงในกระดาษเลยครับ
รูปนี้ไม่ค่อยเห็นนะเนี่ย ถืออะคูเลเล่เหรอ
<chuckles> ใช่ถืออูคูเลเล่ด้วยปิ้งหมดเวลาครับโชว์คำตอบขึ้นมาได้เลย
Relax relax
งองูโอเคโอ้คำเป็นคำถามที่อาจจะง่ายเกินไปนะครับเราก็จะให้คะแนนไว้กับทั้งสองท่านก่อนนะครับเดี๋ยวขอแวบไปให้คะแนนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ
อืม
โอ้เขาทำมาดีมาก
เดี๋ยวนะ <chuckles>
อาจจะทดไว้ในใจไป
โอเคทดทดไว้ในใจก่อนนะครับ <chuckles>
คนละหนึ่ง คนละหนึ่ง
ไม่ต้องห่วงค่ะ
โอเค
เราไม่ลืมว่าเราได้คะแนน
อ่าโอเคช่วยกันทดแล้วกันนะ
เออจดเอาไว้ก่อนได้หนึ่งแล้วอ่า
อ่าอันนี้ไปเฉลยกันนะครับ ท่านนี้ก็คือวอร์เรน บัฟเฟตนั่นเองนะอันนี้เผื่อทุกท่านด้วยนะครับอันนี้คือเบนเกรแฮมนะฮะ
อืม ครับ
อ่าฟิลิปฟิชเชอร์
ครับ
ปีเตอร์ลินช์และวอร์เรน
อืม
บัฟเฟตครับนะ
ครับ
เออจะได้รู้จักหน้ารู้จักตากันนะ
อืม
เราจะไปข้อที่สองแล้วนะครับ
ปู่บัฟเฟ่ต์บัฟเฟ่ต์
จริงๆนะถ้าเอาเป็นเกแฮมมานะ
พร้อมไหมฮะ
ก็มีโอกาสผิดอันเนี้ย ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตา
อ่า
อ๋ออันนี้รูปท่านอายุเยอะแล้ว
คือคือ อันนี้ก็คือเอ่อก็คือวงการ วี ไอ เนาะโดยเฉพาะ
ใช่
วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยแหละครับก็คือเป็นตำนานเนาะของคุณลุงบัฟเฟตต์เนี่ยก็คือ วี ไอ หรือ Value Investor นะครับนักลงทุนเน้นคุณค่าซึ่งก็สืบต่อมาที่เมืองไทยเยอะโดยผู้นำของเมืองไทยก็คือใครนะครับดรนิเวศใช่ไหมครับ
ดรนิเวศ
ใช่ครับ
อืม ครับ
อืม
ขวัญใจคุณเจ๋
นะ อาก็มีหลักข้อคิดหลายอย่างเลยนะครับสำหรับคุณปู่วอร์เรน
นะ
บัฟเฟตต์ของเราเนาะ
ครับ
อืมอ่าพร้อมนะฮะไปที่ข้อสองกันเลย dca ย่อมาจากอะไร ยี่สิบ วินาทีครับ
อ่าโอ้ยนี่มีแอบหลอกนะเนี่ย
<chuckles>
หลอกปะเนี่ย
นั่นดิ ข้อ ข้อขอไข่เนี่ย
หลอกปะเนี่ยผมกำลังดูอ๋อนี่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 หลอกจริงๆด้วยนะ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 โอเคอือหือ
<laughs>
เฮ้ย
เกือบ
เฮ้ย
หมดเวลาครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแท็บ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
<laughs>
เล็ตผมดับแป๊บหนึ่ง
เพิ่งเห็น ไม่ทันแล้วเหรอเพิ่งเห็นน่ะ
หมดเวลาแล้วครับ โชว์โชว์คำตอบขึ้นมาครับ <laughs> อะไรฮะคอควาย
ไม่ทันน่ะ
คอควายนะคอควาย
กอไก่
พอคุณแฉพูดก็เพิ่งเห็นน่ะ
<laughs>
<laughs> เออ
อ่ามันต้องตาดีมันต้องตาดี
อ่า โอเคครับทุกทุกคนขอกอไก่
โอ้โห
Dallas Cost Averaging นะครับขอไข่ Dog Cat
อยู่ที่เมืองดัลลัสใช่ไหมครับ
Animal <chuckles> คอควาย Dollar Cost Averaging และงองู Dollar Cost Adding นะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
ขอไข่
คอควาย
อืม
ใจร้ายมาก รับแก้วไม่
<chuckles>
จริง
ทัน
ต้องบอกทุกคนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆคุณแก้วอะรู้แหละนะแต่เผอิญสายตาเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว
อืม <chuckles>
<laughs>
<laughs>
ป้าเริ่มสายตาฝ้าฟางนะคะ
อา ต้องต้องมีแว่นแบบพวกเราแล้วเนาะต้องใส่แว่นแบบพวกเราแล้ว
เออ ใช่ๆต้องใส่แว่นแล้วนะครับ
<chuckles> อืม
อืมๆๆ อา
โอ้โฮไม่ทันสังเกตเลย
ก็อธิบายท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะว่า Dollar Cost Averaging ก็คือเป็นการลงทุนแบบต้นทุนถัวเฉลี่ยนะครับก็อย่างเช่นซื้อตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ซื้อทุกสิ้นเดือนไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้ต้นทุนในการซื้อหุ้นหรือสินทรัพย์หลักทรัพย์ต่างๆเนี่ยด้วยต้นทุนที่ที่แบบถัวเฉลี่ยนะก็คือไม่ได้สูงเกินไปไม่ได้น้อยเกินไปอยู่ระดับแบบเฉลี่ยกลางๆอะไรเงี้ยนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่อาจจะไม่อยากจะลงทุนด้วยการจับจังหวะการลงทุนเองนะก็จะใช้วิธี dca เนี่ยเป็นการลงทุนนะจะได้ต้นทุนที่เหมาะสมดีทีเดียวนะครับอืม
อืมผมผมเสริมให้อีกนิดนึงนะครับที่เหตุผลที่ต้องมาเฉลี่ยซื้อเนาะแต่ละเดือนเพราะว่าในหนึ่งปีเนี่ยราคาของของหุ้นที่ซื้อเนี่ยมันขึ้นลงขึ้นลงแบบไม่ไม่ได้อยู่ที่เดิมตลอดงั้นที่คุณคุณบอลบอกว่าเออเฉลี่ยซื้อตามวันที่กำหนดเนี่ยก็คืออ่ะจังหวะเนี้ยจังหวะจังหวะที่หุ้นลงอ่ะเดือนหน้าอาจจะขึ้นอีกเดือนหน้าอาจจะลงลึกๆอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เฉลี่ยทั้งปี
ครับ
ใช่ค่ะเหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่าเงินทุนน้อยด้วยนะ
อืม
มันเป็นการซื้อเฉลี่ยไปได้เรื่อย
อืม
ๆ แต่ละครั้งไม่ต้องซื้อทีเดียวจำนวนเยอะเนาะ
ครับ อืมเงินเดือนออกใช่ไหมเงินเดือนออกก็เอามาเอ่อมาซื้อแบ่งมาลงทุนใช่ไหมครับคุณแก้ว
<sighs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พูดไป โดนเสียแล้ว ข้อนี้
<chuckles>
<laughs> สองข้อนะครับพี่เจ๋ดำไปแล้วสองคุณแก้วหนึ่งครับเอ
อืม อื
ไม่น่าเลย
ม
อ่านไม่ถ้วนเอง
<laughs> อ่าโอเคพร้อมแล้วเราไปข้อที่สามกันนะครับข้อที่สามนี่มาเป็นกราฟไม่ยากไม่ยากแต่ต้องตั้งใจนะราคาตรงตำแหน่งลูกศรตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้
โอ้โฮ อ๋อ
คือราคาอะไร
อืมคือข้อนี้ผมไม่ได้กลัวนะกลัวหลอกแค่นั้นเองเนี่ยนี่ต้องนั่งดูเพ่งดีๆเนี่ย
ยี่สิบวินาทีครับอ่าถ้าพร้อมแล้วโชว์คำตอบขึ้นมาครับเย้กอไก่นะครับเดี๋ยวไปดูคำตอบกัน
ใช่
เย้
โอเคกราฟแท่งเทียนนะครับตรงราคาตรงลูกศรของแท่งสีเขียวคือราคาเปิดข้อกอไก่เย
อืม
้
เดี๋ยวตอนนี้สรุปคือทดคะแนนเองใช่ไหมครับทด
โอ้โห
ตอนนี้
คะแนนเอง
ทดคะแนน
คะแนน
กันนะ
เองครับ
อ่า
คะแนนเป็นเท่าไรแล้วอะ
ตอนนี้ ตอนนี้พี่เจ๋สามคุณแก้วสองแล้วครับ
สามแก้วสองครับ
โอ้โฮ โอกาสชนะคุณเจ๋ยากมากอะ
อืม
ไม่น่าพลาดเลย <chuckles>
โหเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะ
เอาเดี๋ยวมีอีกอะเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีก
เออเออ
มีแนวงบการเงินนี่เดี๋ยวผมก็อาจจะผงาดเหมือนกันนะ
ไม่หรอก เมื่อกี้โทษใครก็ไม่ได้ ตา หาเรื่องเอง
ผมก็จำคำถามไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราต้องรอดูกันไปทีละข้อ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปที่ข้อสี่กันครับ หุ้นตัวใดไม่เข้าพวก
โอ้โฮ
อื
จับเวลายี่สิบ
ม
วินาทีนะครับ
หลอกอีกปะเนี่ย อืมอืมอืมไม่น่าหลอกนะ
อืม ไม่น่าหลอกแล้วแหละ
นี่ <chuckles>
<laughs>
<laughs> กลัวเลย
อืม
โอเค หมดเวลาโชว์คำตอบขึ้นมาครับ คอควาย พี่เจ๋คอควายครับ โอเค เราไปดูคำตอบกัน ในกลุ่มนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยคะแนน
อ้าว ยังไม่เฉลยเหรอ?
เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่
โอเคถูก
ตกใจเลย
<chuckles>
<laughs> เฮ้ยทำไมพี่ <laughs> อ่า
ไม่ผมไปคิดถึงอะไรรู้ป่ะ
โอเคครับ
ผมกำลังคิดว่าเอ๊ะจะแบบว่าเอาไปแยกเป็นแบบเซ็ตร้อยหรือเปล่าเซ็ตร้อยเซ็ตห้าสิบอะไรอย่างนี้เปล่าเออแต่มันโอเคมันอยู่ในนี้
โอ้โฮ
โอ้โหไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้น
อยู่ในกลุ่มเซ็ตห้าสิบเหมือนกันไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่
ถ้าเล่นขนาดนั้นนะคะ
เออ
ยอม ค่ะ <laughs>
<chuckles>
<laughs> ไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นครับอ่ะคุณผู้ชมครับ ข้อกอไก่ bbl ก็คือธนาคารกรุงเทพ ขอไข่ kbank ธนาคารกสิกรไทย คอควาย ปตทนะฮะ และงองูธนาคาร tisco ทั้งสามตัวนี้ครับ
อืม
bbl kbank และ tisco คือธนาคารมีแต่ ptt เท่านั้นเองที่เป็นหุ้นในกลุ่มพลังงานนั่นเองนะครับ
อืม
เอ
อืม เป็นสี่ต่อสามใช่ไหมครับ
ค่
สี่ต่อสาม
สี่ต่อ
ะ
ครับอืม
สามอ่างั้นผมแอบจิบน้ำแล้วเพราะเดี๋ยวต้องไม่ต้องกินหมดแก้วแล้วเนี่ย
<laughs>
<coughs> โอเค เอ้วันนี้
แอบจิบได้ละ <chuckles>
ขอ จริงๆเตรียมมาสิบคำถามครับ แต่ว่าวันนี้เราจะเล่นสักห้าคำถามก่อนดีไหม
สิบ ไปเลย
สิบไปเลยนะ โอเค
สิบไปเลย
จิบไปเลยไม่กลัว
อ่ะมา สิบไปเลยนะครับ ข้อต่อไปครับ คนไหนไม่ได้ซื้อหุ้น ยี่สิบ วินาทีครับ
โอ้โฮ
อันนี้เป็นบ่อยอืมรู้แน่นอนเป็นบ่อย <chuckles>
คนไหนไม่ได้ซื้อหุ้น นี่ โอเค หมดเวลาโชว์คำตอบขึ้นมาครับ กอไก่ กอไก่ โอ้โฮ แสดงว่าคำถามนี้มันธรรมดามากเกินไปนะครับ
แสดงว่าตกรถกันเป็นประจำ
ไปดู <chuckles> คำตอบก็คือ กอไก่ ตกรถนั่นเองนะครับ อา คุณผู้ชมครับ ตกรถก็คืออะไรครับ?
ไม่ได้ซื้อหุ้นไปกับเขาด้วย
ไม่ซื้อหุ้นครับรถออกไปแล้วรถออกไปแล้ววิ่งขึ้นรถไม่ทันนะครับราคาขึ้นไปแล้วเนาะอืมราคาขึ้นไปแล้ว
ไม่ได้ซื้อหุ้นไปกับเขาด้วย เออรถ รถ รถ รถไปดอยเรียบร้อยแล้ว <chuckles>
อืม
ชีวิตนี้มีประจำ
นะครับ
สอง อย่างค่ะ ตกรถกับติด ดอย <laughs>
ติดดอย อา แสดงว่าชอบชอบไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับ <chuckles>
ครับก็คือ ครับ คือคืออาการที่คล้ายๆกับว่าราคาหุ้นขึ้นอย่างรวดเร็วคือเราคิดว่าไม่ยอมไม่ซื้อคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันลงอีกลงอีกใช่ไหมอยู่ๆส่วนใหญ่นะจะเกิดแบบนี้ก็คือแบบขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วไม่ยอมซื้อแล้วมันไปต่ออันเนี้ยตกรถแล้วอ่า
อืม
ค่ะ
อา
ข้อนี้เนาะ ข้อขอไข่ขายหมูคือยังไงครับขายหมู
ใช่ครับ ซื้อมา
ขายแล้วราคาวิ่งต่อ
ซื้อมาขาย
ซื้อไปแล้วกำไรแล้ว
อืมแล้วราคาวิ่งต่อ
ปรากฏว่าขายไปก่อนแล้วมันไปต่ออ้าวขายหมูเสียแล้ว
อืม
คอควายยังไงครับติดดอยอันนี้ต้องให้
ครับ คอควาย ติดดอย <chuckles>
ให้คุณแก้วอธิบายให้ฟังหน่อยข้อเนี้ย
ติดดอยต้อง ติดดอยต้อง ต้องแก้วแล้วค่ะ ก็ซื้อแล้วราคาหุ้นมันร่วงลงเนาะ หรือบางทีบางคน มันมีอีกแบบหนึ่งนะ ตอนขึ้นไม่ขายไง โลภ รอว่าเดี๋ยวมัน
อืม
อาใช่
ไปต่อปรากฏว่ามันไม่ไปแล้ว ราคามันร่วง คราวนี้ก็ติดดอยกันต่อไปนะคะ
<chuckles> ใช่ใช่นะพอตอนพอตอนติดดอยปุ๊บเนี่ยไอ้คนขายหมูยิ้มแล้วเออโชคดี
อา ครับ
อา
ไปขายหมูไปแล้ว
สบายใจแล้ว
อืม
ไม่ต้องติดดอย
เออ
ใช่
อา
ใช่อา
ส่วน
แล้ว
อา
สุดท้ายลับมีด
ลับมีดอะคะ
รับมีด
ลับมีดต้องคุณ
อืม
ลับมีด
บอลแล้ว
ราคาร่วงแรง ราคาร่วงแรงเลยครับ
อืม
ไปรับไว้ ปรากฏว่านึกว่าต่ำสุดแล้ว
อืม อะฮะ
Bottom แล้ว ไม่ใช่ครับลง
ลงไปอีก
ลงไปอีก
อา
เขาเลยเรียกว่ารับมีด
ครับ
โอ้โฮมีด
ลับมีดนะ
นะ
ใช่
บาดเลย อะไรเงี้ยนะครับ
ส่วนใหญ่มักเกิดกับอ่านักลงทุนประเภทที่แบบลงทุนอะส่วนใหญ่นะก็คือเหมือนซื้อเก็บซื้อเก็บไงก็คิดว่ามันถูก
อา อืม
ใช่
แล้วเนาะมันถูกไปอีกถูกไปอีกแต่โอเคไม่
ใช่
ใช่ครับ
เป็นไรถ้าเกิดสะสมได้ก้อนก้อนหนึ่งปุ๊บที่อยู่ใน average ที่ราคาแบบในโซนนั้นปุ๊บเนี่ยแล้วสุดท้ายมันวกกลับไปจริงๆไอ้ตรงก้อนนั้นก็ถือว่าเป็นทุนที่ดีนะครับ
อืม อา โอเคครับ
แต่ก็ต้องจังหวะที่เหมาะสมนะรับมีดถ้าเกิดใช้จังหวะเรื่องของกราฟ
นี่
Technical มาผสมกับการลงทุนด้วยจะดีมากเลยนะครับ
อืม นี่ครับ
อา
แจ๋วเลย อา โอเค ตอนนี้ ห้าต่อสี่ นะครับ อา คะแนนเริ่มสูสีกันมากนะครับ เราไปดูข้อต่อไปดีกว่าครับ เผื่อว่าคุณแก้วจะตีตื้นขึ้นมาได้นะ
ไม่ เดี๋ยวเราส่งกุมารทองไปปัดมือคุณเจ๋ให้ตอบผิด <chuckles>
โอเค ข้อนี้คิดว่าไม่ยากและไม่ง่าย ผลิตภัณฑ์นี้เป็นของหุ้นอะไร
หุ้นอะไร
มีเวลายี่สิบ วินาทีครับ
อะ เกือบแล้วนะ อะ เกือบแล้วนะ <chuckles>
ไม่แอบหลอกนะไม่แอบหลอกไม่แอบหลอก
โอ้ ข้อนี้นี่ นะ
อือฮึ
โอเคหมดเวลาครับโชว์คำตอบขึ้นมาได้เลยครับ คอควายพี่เจ๋อะไรฮะคอควายเหมือนกันทั้งสองท่านตอบ โอ อาร์ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแก้วนี้เขียน Amazon ไม่ใช่เหรอฮะ
อา
อืม ก็นั่นแหละ ก็คุณบอลไงชอบหลอกพวกเราไง
ของของ นะครับ ของ Amazon อเมริกาเปล่า?
<laughs>
<chuckles>
เออ อาอันนี้ก็คือกาแฟคาเฟ่ Amazon ซึ่งเป็นของหุ้น โอ อาร์ นั่นเองนะครับ
อืม
อ่า Oil and Retail นะเออก็เป็นบริษัทที่อยู่ในกลุ่มของปตทนะครับที่แยกตัวออกมาเพื่อทำธุรกิจเกี่ยวกับปั๊มน้ำมันและ
อืม
Retail ก็คือ อ่าค้าปลีกทั่วๆไป นะฮะเออ
ครับ
เรามาไล่หุ้นกันนิดนึงก่อน
อนาคต ใช่ค่ะ
หุ้นตัวแรกครับ Amazon
อนาคตเขาจะเป็นไลฟ์สไตล์แล้วนะคะ โออาร์
Amazon
อนาคตเนี่ยจะเป็นไลฟ์สไตล์แล้วนะ
อ่าใช่จะเป็นไลฟ์สไตล์ใช่ไหม
อืม ครับ
โอ้ผมชอบ ชอบคอนเซปต์เขานะเขาบอกว่า เข้าไปในปั๊มก็คือเติมความสุขอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ใช่
นะฮะ ก็คือไม่มีไม่มีดิบเลยนะมีแต่สุก
อืม ๆ สุกเลย
<chuckles>
นะครับ เพราะว่าราคาแพงมากเลยตอนนี้ร้อนมากเลยราคาน้ำมัน
เออ ครับคุณแก้วบอกเสียงแอร์ดังมากเลย
<chuckles>
<chuckles>
อืม
<laughs>
<chuckles>
เราจะช่วยทำเอฟเฟกต์ก็เกรงใจ
<laughs> อาโอเค เรามาคุยกันนิดหนึ่งก่อนดีกว่าว่ากอไก่ Amazon เนี่ยก็คือเป็นธุรกิจ Amazon ที่อยู่ที่อเมริกานะครับที่ขายเป็นเอ่อเว็บไซต์นะครับขายเป็นอีคอมเมิร์ซนะส่วน amata นี่คือหุ้นอะไรดีฮะ
หุ้นนิคม
หุ้นนิคมอุตสาหกรรมอมตะ
อานิคมอมตะนะฮะเอ แล้วก็ข้ององูครับ Ori
ครับเป็นอสังหาริมทรัพย์
อืม
อสังหาที่ปันผล้ดี
เย
<chuckles> ตัวนี้รู้สึกปันผลดีด้วยนะคะ ติดหุ้นปันผล
อืม
ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะฮะ
ดี
Origin เนาะเออทำอสังหาริมทรัพย์นะครับ อ่าโอเคครับอันนี้คือข้อที่หกแล้วยังตามกันมาอยู่หกต่อห้านะครับอืม ไปดูข้อที่เจ็ดกันครับ แทนแทน เซ็ต
อุ๊ย
อื้อฮือ
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
เนี่ยว่าแล้วข้อเนี้ย
ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราชใด มีเวลา ยี่สิบ วินาที
เอาตรง
ค่อยๆคิดครับ
ๆนะ ข้อนี้ผมไม่แม่นนะครับ
มั่วนะคะ
แต่ว่าคุ้นๆ
สาร สารรูปเลยว่ามั่ว
อุ้ยพี่เจ๋บอกคุ้นๆว่ะ
ใช่ แล้วเราเล่นมุกก็ไม่มีใครแก้มุกให้เราด้วย สารรูปก็ไม่มีใครแก้สารภาพให้เรา
<chuckles>
ผมไม่อยากแซวเลยพี่คือนี่คือพี่เจ๋ปีนี้คือทำงานแล้วใช่ไหมฮะ
หือ
อาเดี๋ยว
อ๋อ ปี <laughs>
<chuckles> ขอโทษนะ ถ้าปีนั้นผมทำงานป่านนี้ผมสงสัย ไปเดิน
<laughs>
เดินถือไม้เท้าอยู่ที่ไหนแล้วมั้งครับ
เฮ้ย
เขาเรียก
ทำไมรู้อ่ะทำไมรู้อ่ะหมดเวลาแล้วอ่ะเอออ่ะโชว์คำตอบขึ้นมาครับ
หนุ่ม สองพันปีไง หนุ่ม สองพันปี
ไม่รู้ครับ ผมบอกผมไม่ได้รู้ครับ ก็คือแบบว่าก็แค่คุ้นเฉย
ข้อ
ๆ
ข้อนี้มั่วนะ
เฮ้ย ไปดูคำตอบกัน
ถูกหรือผิด
ทำไมเก่งอ่ะ
แน่
เฮ้ย รู้กันได้ไงเนี่ย
เอ้าเปิดกราฟทุกวัน
คน
<laughs>
ราคามันเริ่มในปีนั้น
ใช่ มันได้แค่คุ้นอะ
เออ
มันได้แค่มั่ว ไม่มั่นใจเลยอย่างเลย
เฮ้ยถามก็ดีกว่า ถามดีกว่า ทำไมถึง ทำไมถึงตอบข้อนี้กันครับ
อ๋อผมเปิดกราฟบ่อยครับผมจำตัวเลขปีนี้ได้ครับแล้วผมก็จำได้ว่าอ๋อโอเคมันใกล้ปีเกิดผมอืม
อืม เขาเฉลยปีเกิดแล้ว <laughs>
หลังหลังหลังผมเกิดนิดหน่อยหลังผมเกิดนิดหน่อย <chuckles>
เฮ้ย แต่แก้วอ่านหนังสือไงคะ พวก พวกเกี่ยวกับการลงทุนเนี่ย
อืม
เขาก็จะมีอ้างอิงถึงในเรื่องของ
อืม
อืม
เรื่องพวกนี้เข้ามา ก็เลย แต่ปกติไม่ค่อยจำปีนะ
อือฮึ
เนี่ยจุดอ่อนแก้วมากเลยนะ
อืม
อืม
ถึงได้บอกว่าข้อนี้นี่มั่ว เพราะไม่ค่อยจำปีพ.ศ.
ครับ
สักเท่าไร
คุณผู้ชมครับ สองท่านนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
<chuckles>
ไม่ธรรมดาจริงๆ <laughs> คือสามารถตอบวันก่อตั้งของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้
<chuckles>
สุดยอดจริงๆ
โอ๊ย คนอื่นเขาก็ตอบได้แหละ
อืมอย่างนี้ก็ตอบได้อย่างนี้ตอบได้
<laughs> มีผมเนี่ยตอบไม่ได้ แต่ผมเลยเอามาถาม
<chuckles>
<laughs> อ่า โอเค โหเก่งมากเลยครับ อ่า ตอนนี้ก็ข้อที่เจ็ดแล้ว เจ็ดต่อหกนะครับ เราไปดูข้อถัดไปครับ แอ
ข้อนี้เกือบแล้วนะเมื่อกี้
ข้อที่แปด นี่เป็นกราฟแท่งเทียนเหมือนเดิมนะครับ ตรงลูกศรข้างบนสุดนี่คือราคาอะไร ยี่สิบ วินาทีครับ
นานไปมียี่สิบวินาทีนานไป
นี่โชว์ได้เลยไหม
มีขิงด้วยอะ
เฮ้ย
ถ้าเสร็จแล้วโชว์เลยนะ
เออเออเออ
ถ้าเสร็จแล้วโชว์ได้เลยนะ
ใจร้าย
<chuckles>
เอาเปล่า เอาเปล่าได้
อ่า
ๆ ผิดเปล่าวะ <laughs>
<chuckles>
อ่า ก็คุณผู้ชมร่วมตอบคำถามไปกับพวกเราได้นะครับ อ่าโชว์คำตอบได้เลยครับ
อืมใช่ครับ
อืม งองู งองู โอ้โห และแน่นอนครับ อ่า ไส้ตรงนี้คือสูงสุดก็คือราคาสูงสุดนั่นเองนะครับ ของแท่งเขียวนะ นี่สุดยอดมากเลยครับ อืม
สงสัยเราเตรียมแก้วน้ำแล้วแหละเนี่ย
พร้อมยังครับไปข้อที่เก้าแล้ว
เราเตรียมแก้วน้ำแล้วไงเนี่ย
<chuckles> อ่า
ยังมีอีกสองข้อคุณแก้วอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวถ้าเกิดใครชอบ เรื่องกราฟนี่ก็ติดตามรายการของพี่เจได้นะครับ
ท้อถอย
อืม
ใช่
นะ
ครับ
เออ ก็เป็นวันศุกร์ใช่ไหมครับพี่เจ
มา
ครับวันศุกร์ครับ
อืมโอเค
รายการ Technical Trader นะครับ
ครับ มาชมกันได้นะครับ
Technical Trader
ก็จะได้เรียนรู้กราฟไปพร้อมกับพี่เจนะครับ อืม โอเค พร้อมแล้วไปข้อที่เก้ากันครับ
อุ้ย
อะไรไม่เข้าพวกอีกแล้ว มีเวลา ยี่สิบ วินาทีครับ
ฮะ
อ่า
ซี พี All bjc Lotus
อ่าโอเค
Makro
อ่ะพร้อม
เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ ยังไม่ได้เขียน เดี๋ยว
<chuckles>
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โชว์คำตอบครับ
<laughs>
อะไรเนี่ย ขอไข่กับคอควายนะครับ เราไปดูคำตอบกัน ข้อขอไข่ครับ bjc เบอรี่ยุคเกอร์ครับ
คุณเจ๋อ่อยให้เราเนี่ย
คุณบอลผิด ข้อนี้ตอบได้สองคำตอบข้อนี้ตอบได้สองคำตอบอ่าโลตัสไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ครับแต่ว่า
ยังไงยังไง โอ้โห
cpall bjc Makro เป็นหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เย้เสมอเสมอ
เออ
<laughs>
เออ เออต้อง
ตอนนี้ตอนนี้
อ่า
ยอม
bjc bjc ไป take อ่าอะไรนะ Big C แล้วด้วย
บิ๊กซีใช่ครับเออ
อ่าก็เริ่มเข้าไปธุรกิจอ่าพวกไฮเปอร์มาร์ทแล้วอ่
ใช่
อืม
า
คุณบอลต้องยอมคุณเจ๋ข้อนี้ต้องให้เสมอ
อืม
ต้องเสมอต้องเสมอต้องเสมอ
กันละ
ข้อนี้เหรอ
ได้ไหมเพราะโลตัสไม่ใช่หุ้นในตลาดหลักทรัพย์นะ
โอ้ย
แกยอม
เดี๋ยวเอา <laughs>
<laughs> ถูกไหมถูกไหม
<laughs> ไปไม่ถูกเลย
อ่ะให้ให้ให้เขาไปคุณบอลให้เขาไป
เออ อ่าอ่าอ่าก็แล้วแต่ตีความนะครับ แต่ว่าอันนี้
อ่าอ่า
อันนี้เอาเอาเอาความตั้งใจจริงก่อนนะ อธิบายท่านผู้ชมก่อนนะครับ
โอเค
ก็คือในกลุ่มของ cpall เนี่ยฮะในหุ้นตัว cpall ครับก็จะมี makro นะอ่าซึ่ง makro เนี่ยก็เป็นหุ้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แต่ว่าอ่าถือว่าถือหุ้นในบริษัท โลตัสด้วยเช่นกันนะครับ แม้ว่าโลตัสแม้ว่าโลตัสก็ไม่ได้เป็นหุ้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับอืมแต่ถือว่าถือว่าเป็นกลุ่มของ ซี พี เนาะเอออันนี้ความตั้งใจแรกนะ แต่มาเจอพี่เจ๋เออว่ะ <chuckles> อะไรเงี้ยส่วน bjc นะจะเป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับ ก็จะอ่ามีพวก Big C อะไรเงี้ยครับ Berry Yuger เนาะอืมโอ้โห
ค่ะ
แบบนี้เอาไงดีครับคุณแก้ว
เสมอเสมอ
ยอมยอมคุณเจ๊อะต้องเสมออะข้อเนี้ยต้องให้เขาแล้วล่ะ
<chuckles> ให้คุณแก้วก็ได้ยกให้คุณแก้วยกให้คุณแก้ว
ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแปดต่อเก้า
ยกตามคำตอบ
แปดต่อเก้าจ้ะจัดไป
<chuckles> แปดต่อเก้านะครับ โอเค อ่า
ไม่เพราะว่าครั้งหน้าคุณเจ๋เป็นคนที่คำถามเผื่อเขาจะเมตตาแก้วบ้าง
เฮ้ย คำถามมาแล้ว เผลอคลิกมา
อุ๊ย
วันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานี้นะครับ หุ้นใดมีมูลค่าตลาดสูงที่สุดครับ
ต้องยี่สิบด้วยเหรอ
โหยากเลยอ่ะอันนี้ยากละเดี๋ยวนะ
ต้องยี่สิบด้วยเหรอ
อื้อหือ
ใช่ เดี๋ยวไม่บอกวันแล้วเดี๋ยวมันไม่แฟกต์อ่ะ
วันที่ยี่สิบ ล่าสุดอื้อหืออันนี้ยากแล้วแต่ผมจะต้องเดาแล้วครับ
เมื่อ
ขอ
อันนี้ไม่รู้จริง
วานซืนเองอ่ะ
ถามสั้น ถามสั้นๆวันนี้วันที่เท่าไหร่
<chuckles> สอง หนึ่ง ศูนย์ หมดเวลา โชว์คำตอบเลยครับ
คุณ
ๆเอาแล
คอควายกั
เจ๋ตอบ
้ว
บ
เอาแล้ว
กอไก่
เอาแล้ว
อะไรอ่ะ <chuckles>
เสมอ
โอเค
<chuckles>
คำตอบข้อนี้ครับคือ ptt นะครับอ่าซึ่งอ่ามูลค่าตลาดเนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันกับ aot นะครับในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะประมาณสักเอ่อจำตัวเลขไม่ได้ว่ะเออแต่สูสีกันสูสีกันนะครับอืมอืมอืม
คุณเจ๋ไม่ได้ยอมแก้วใช่ไหม <chuckles>
ไม่ได้ยอมไม่ได้ยอมครับผมพลาดเองจริง คือเดลต้ามันราคาแรงไงราคาสูงแล้วก็ไปแต่เผอิญว่าไปคูณมูลค่าหุ้นแล้วมันคงไม่ถึง
อ๋อ
ptt อืม
อืม
นั่นเอง
อืมอืม แต่ก็มีหุ้นที่มูลค่าโอ้โฮพุ่งแรงขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเหมือนกันก็คือ Gulf กับเดลกับ Delta เนี่ยใกล้เคียงกันมากเลยนะครับอืมก็ตอนนี้อันดับเนี่ยก็คือ ptt อันดับหนึ่งแล้วก็ aot อันดับสองครับอืม aot นี่มีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับที่แบบว่าแซงปตทเนาะขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งก็มี
อืม
อืมเนาะ
อืม
อา
แต่ แต่ขอย้อนนิดนึงได้ไหมคะ
โอเค
พอเห็นหุ้น aot ใน
ครับ
choice เนี้ยนึกถึงเรื่อง dca อ่ะ ใครที่ dca หุ้น aot มานะสบาย เพราะว่าช่วงวิกฤตโควิดมีช่วงนึงมันลงหนักมากเงี้ย
เพราะมัน มันวูบไปใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ นี่แหละ ตัวอย่างหุ้นดี
อืม
อ่าในที่สุด
ครบแล้วเหรอ
ในที่สุดก็เป็นคุณบอลต้องแจกทองใช่ไหมครับเพราะเราเสมอกัน
ใช่ คุณบอลต้องแจกทองแล้วแหละ
ได้ครับได้ครับ
อือฮึ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจกเป็น Crypto ที่เป็นการลงทุนในทองแทนนะครับ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
ถ้าแจกจริงก็เอานะ <laughs>
โอนมาครับเดี๋ยวผมส่งคีย์ให้ครับ
<chuckles> แล้วแล้วไปขอขอทองคำคืนที่ลอนดอนอังกฤษเองนะครับ <chuckles>
อืม <chuckles>
อาโอเคนะ
อ่ะสรุปคะแนน
วันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับทั้งสองท่านครับ
สนุก วันนี้สนุกมาก
ครับสนุกครับมันเร้าใจดีมากเลยเชือดเฉือน
อืม
ใช่
นะฮะเชือดเฉือน
เชือดเฉือน
บอกได้คำ
เออ
เขาเรียกอะไรล่ะ
เดียวว่าเล่นเกม
เออเออมันสูสีแบบว่าเฉือนไปเฉือนกันมาอ่าสนุกดีครับ
เล่นเกมที่คุณบอลตั้งนะ สติต้องดีมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ข้อนั้นนี่แบบว่าขาดสตินี่ไม่ได้เลยนะ
<chuckles>
อาโอเคก็อยากจะถามคุณผู้ชมนะครับว่าเอ๊ะเรา Good Time Daily เนี่ยจัดเกมอย่างงี้แบบว่ามีความเห็นว่ายังไงบ้างนะอยากจะเข้ามาร่วมเล่นเกมกับพวกเราด้วยหรือเปล่านะก็แบบติดต่อเข้ามานะครับผมก็จะแบบไปหาข้อมูลแบบสนุกๆกันเนี่ยก็เล่นกันขำๆเนี่ยนะครับนะเอ่อก็เป็นความรู้ติดตัวด้วยนะครับอืมก็ทักทายกันเข้ามาได้นะอา
ได้ค่ะก็
วันนี้ก็ให้พี่เจ๋กับคุณแก้วฝากอะไรกับท่านผู้ชมนิดหนึ่งครับ
คุณเจเลยค่ะ
ครับก็ฝากติดตามรายการแล้วกันนะครับ Good Time Daily นะครับทางช่อง YouTube นะฮะเป็นประจำนะครับก็เป็นประจำไหมก็คือสามารถดูย้อนหลังคลิปเก่าๆได้ด้วยนะมีคลิปข้อมูลดีๆเกี่ยวกับหุ้นนะครับเกี่ยวกับการลงทุนมากมายเลยนะครับก็ไปลองเสิร์ชดูได้นะครับแล้วก็ Subscribe ด้วย
นี่ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ Good Time Daily เดี๋ยวเร็วๆนี้นะ เราจะมีรายการใหม่ๆทยอยออกมาอีกนะคะ เพื่อให้คนที่มาเข้ามาชมช่องของเราเนาะได้แบบมีหลากหลายรสชาติ แต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของการทำธุรกิจแล้วก็เรื่องของการลงทุนที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ ใครอยากได้ความรู้อยากได้เพื่อนเพื่อนที่มานั่งคุยกันอยากได้ประสบการณ์นะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยที่สำคัญรายการนี้นะ รายการเกม ใครอยากมาบอกเข้ามาได้เลยนะคะ เล่นกันขำๆสนุกสนุกอย่างนี้นะคะ สนุกดีค่ะ
อาโอเคครับวันนี้พวกเราทั้งสามคนก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะครับแล้วก็ลงทุนได้ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจนะครับเราพบกันใหม่กับ Good Time Game นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ